สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto System ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของเทคโนโลยียานยนต์และเครื่องบินรบสมัยใหม่ เรามุ่งเน้นในการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสมรรถนะ ความสามารถและคุณสมบัติที่น่าสนใจของอากาศยานทางทหารที่ทรงพลังที่สุดในโลก เพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงและเข้าใจถึงศักยภาพของยุทโธปกรณ์ล้ำยุคในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดเครื่องบินรบแห่งศตวรรษ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการบินล้ำอนาคต F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นผลงานแห่งการพัฒนาอันยาวนานของบริษัทล็อคฮีด มาร์ตินโดยออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่แบบหลายภารกิจ ที่สามารถทำงานได้ทั้งการโจมตีทางอากาศการสอดแนมการโจมตีภาคพื้นดินและการปฏิบัติการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดิน จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คือระบบสเตลท์ที่ล้ำสมัย ทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังคงบินด้วยความเร็วและความคล่องตัวสูง โครงสร้างของ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ มีการออกแบบให้มีความแข็งแรงและมีเสถียรภาพสูง ใช้วัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานสามารถต้านทานแรงกดอากาศที่รุนแรงในทุกระดับความสูง เครื่องยนต์ Pratt แอนด์ Whitney เอฟ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ให้กำลังมหาศาลที่สามารถทำให้เครื่องบินทะยานขึ้นด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างง่ายดาย พร้อมทั้งมีระบบไอพ่นที่สามารถปรับมุมการขับดันเพื่อการขึ้นลงในพื้นที่จำกัด ห้องนักบินภายในของ F สามสิบห้า ถือว่าเป็นการออกแบบที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ ด้วยหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถควบคุมและติดตามสถานการณ์การรบได้แบบเรียลไทม์ ระบบปัญญาประดิษฐ์ถูกนำมาใช้เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์จำนวนมาก และส่งต่อข้อมูลที่สำคัญให้กับนักบินโดยตรง ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ระบบอาวุธของ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ มีความหลากหลายและทรงพลังไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินรวมไปถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่มีความแม่นยำสูง ความสามารถในการบรรทุกอาวุธทั้งภายในและภายนอกลำตัวเครื่องบิน ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้ตามความจำเป็นของสนามรบ นอกจากนี้ยังมีระบบ Electronic Warfare ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์และการสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ด้านการสื่อสาร F สามสิบห้า ใช้เทคโนโลยี Data Link ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินและยานรบประเภทอื่นได้แบบเรียลไทม์ นี่ทำให้ F สามสิบห้า กลายเป็นหัวใจสำคัญในการรบยุคเครือข่าย เพราะสามารถแชร์ข้อมูลสนามรบไปยังทุกหน่วยได้อย่างไร้รอยต่อ กองกำลังจึงสามารถวางแผนและประสานงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด อีกหนึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบเซ็นเซอร์ฟิวชั่นที่สามารถรวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์อินฟราเรดหรือระบบตรวจจับเป้าหมายแบบอิเล็กโทรออปติคอลและทำการประมวลผลร่วมกันเพื่อให้ได้ภาพรวมของสนามรบที่สมบูรณ์แบบ นักบินจึงไม่ต้องพึ่งพาการมองเห็นเพียงอย่างเดียว แต่สามารถใช้ข้อมูลดิจิทัลที่รวมทุกอย่างเข้าด้วยกันในการตัดสินใจ สมรรถนะการบินของ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ มีความสามารถในการบินระยะไกลด้วยถังเชื้อเพลิงที่ออกแบบมาให้ประหยัดพลังงาน และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ จึงทำให้ปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องกลับฐาน ระบบควบคุมการบิน Fly-by-Wire ทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูงที่ช่วยให้นักบินควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำแม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นก่อนหน้า F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ถือว่าเหนือกว่าทั้งในด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความสามารถรอบด้านรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เพื่อรองรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น การผสมผสานของระบบอัตโนมัติและระบบสนับสนุนการตัดสินใจ ทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธ แต่ยังเป็นศูนย์กลางการควบคุมการรบทางอากาศอย่างแท้จริง หลายประเทศทั่วโลกได้เลือก F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เข้าประจำการเนื่องจากเชื่อมั่นในประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของมัน ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อิสราเอล อิตาลี อังกฤษ หรือออสเตรเลียต่างก็ยืนยันว่าเครื่องบินรุ่นนี้สามารถยกระดับขีดความสามารถทางการป้องกันประเทศได้อย่างมหาศาล ในอนาคตอันใกล้นี้ F สามสิบห้า จะยังคงเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศในหลายภูมิภาคทั่วโลก สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ภายในที่เรียกว่าบล็อกอัปเกรดซึ่งเพิ่มฟังก์ชันใหม่ในการใช้งานระบบเรดาร์ การป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ และการจัดการข้อมูลขั้นสูงสิ่งเหล่านี้ทำให้ F สามสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบทั่วไป แต่เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลที่สามารถอัปเดตและพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลง ทั้งหมดนี้คือการรีวิวสเปคและคุณสมบัติของ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่ก้าวล้ำที่สุดในปัจจุบัน เป็นทั้งเครื่องมือในการป้องกันประเทศและสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางวิศวกรรมการบินของโลก ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องบินรบและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto System เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ